แนนซี เพโลซี ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานรัฐสภาสหรัฐ วันที่ 17 พฤศจิกายน สำนักข่าว BBC รายงานว่า แนนซี เพโลซี วัย 82 ปี ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ที่เธอเป็นมานานเกือบ 2 ทศวรรษแล้ว หลังจากพรรครีพับลิกันหวนกลับมาครองเสียงข้างมากในสภาล่างได้สำเร็จในการเลือกตั้งกลางเทอมเมื่อสัปดาห์ก่อน โดยหลังจากนี้เธอยังคงจะเป็นสสตัวแทนจากเขตในรัฐแคลิฟอร์เนียต่อไป และยืนยันว่าจะไม่ลงชิงตำแหน่งผู้นำพรรคเดโมแครตจากสภาคองเกรสครั้งต่อไป เพราะถึงเวลาของคนรุ่นใหม่แล้วค่ะ ส่วนผู้ที่จะมาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนต่อไป ก็คาดว่าจะเป็นนายเควิน แมคคาร์ธี สสรีพับลิกันจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ผู้ได้รับการเสนอชื่อจากพรรครีพับลิกัน อย่างไรก็ตามค่ะ เขาจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากเสียงส่วนมากในการประชุมเต็มคณะเสียก่อน โดยการเปิดสมัยประชุมสภาคองเกรสครั้งต่อไป จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 มกราคม 2566 สำหรับนางโพลิซีเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสภาคองเกรส และเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ